ต่อไปขอเชิญพบกับเทวดา GENZ รบกวนถือไมค์หน่อยครับ
สวัสดีครับมนุษย์ทั้งหลาย ผมเทวดา GENZ นะครับ ทุกคนคงเห็นผลกระทบของโฆษณาเกินจริงกันไปแล้วนะใช่ไหมครับ การที่เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเสริม หรือครีม เราควรที่จะไตร่ตรองและหาข้อมูลเพิ่มเติมให้มากกว่านี้นะครับ ไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อครับ
ของเขาจะเป็นสีขาวใสแบบนี้เลย เราจะมาลองทากันให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ซึมไวมากๆเลยนะคะครีมตัวนี้แม่ค้ายกให้เป็นอันดับที่1เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ จากราคาปกติ 399 บาทนะคะ วันนี้แม่ค้าลดให้เหลือเพียง 299 บาท แถมยังส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะนะคะ ปักตะกร้าไว้ตรงด้านข้างนะคะ ตะกร้าเหลืองกดได้เลยนะคะ โปรโมชั่นมีถึงแค่วันนี้นะคะสำหรับครีมตัวนี้เนี่ย ใครที่ไม่อยากขาวเนี่ยเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าขาวแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ดึกแล้วแม่ค้าขอลงไลฟ์นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะครีมอะไรทำไมมันแสบจังเลยวะ
โหพี่ครีมตัวเองพี่ยังไม่ใช้เลยพี่จะไปขายคนอื่นได้ไงวะ
สมัยเนี้ยถ้าไม่ทำแล้วจะเอาอะไรกิน ไปไปเก็บของ
เฮ้ยพี่ร้านยังไม่ตัด
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นเขาพูดไหมเนี่ย เขาพูดขนาดนี้ยังกล้าใช้อีกเหรอ ก็ตามนี้นะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากเทวดา GENZ พี่ครับขึ้นมาครับ
ขอบคุณครับ